สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงศิลปนิพนธ์แนวอนุรักษ์และสร้างสรรค์ของนักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีปีที่ สี่ สาขาวิชานาฏศิลป์ไทยศึกษา คณะศิลปศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ ซึ่งมีรายการการแสดงดังนี้
โนราตาย สายท่านคุณ อุปธรรม มารายรำชุดกระบี่ตี ทา ละครร้องของเก่า สาวเครือฟ้า ปลิดชีวาอาลายีในเรื่อง ราว ดึกดำบรร นั้นงามระบำครุฑ โบยรีบินรุดสุดห่วงหาว ชุดต่อมาพระสมุทรชมดาว สุขสกาวพราวประจักษ์คัก ขนาน มาชุดนี้นี่แปลกแทรกเต้นสาก เรื่องลีลา หาชมยากฝากอีสาน ชุดพระลอเสียงน้ำข้ามสายทาน เป็นพันทาง อย่างโบราณท่านทำมา อินทรชิตแผลงสอน นาคบาท ต้องอนุชาที่ราชและสวา นักรบไทยใช้อาวุธสุดศักดา หอกดาบเงากล่าวกล้าโยธา ไทย เอ้ย ชุดสร้างสรรค์ นั้นวิรัตสรานรม น่า นิยมอาภรณ์ย้อน สมัย ครบเก้า ชุด ดุดเพชร เม็ดละไม รุ่น สิบสามฝากไว้ ให้ท่าน ชม
โดยการแสดงจะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงละครวังหน้า สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ Facebook และเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ การแสดงศิลปะนิพนธ์ในครั้งนี้เป็นการรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมที่เปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้อันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ทรงคุณค่าโดยหวังว่าท่านทั้งหลายจะแลเห็นถึงความสำคัญและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่ชาติไทยสืบไป